สวัสดียามบ่ายครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ครับ มาอยู่หน้างาน เจ้าวาเลนไทน์ครับ โอ้ พี่เก่งเรายังไม่กลับอีก โอ้โห ตายสิ โอ้สายจวด สายจวดลบสายจวดลบ ไปเติมน้ำมัน <laughs> เอา พม่ามาเพิ่มอีกแล้ว
อะไร ทำไมครับ โอ้ยถ่ายอะไรผมไม่หลอกมา
อันนี้พม่ามาจากไหนเองเนี่ย
ผมไม่หลอกมาเนี่ยรถเขตชายแดนมา
<laughs>
รถเขตชายแดนมาเนี่ย
น้ำมันเหลือแค่นี้แกบอก
โอ้ เนี่ย
โอ้โห
พอมันใกล้จะหมดปุ๊บมันก็ดับ
ใช่ไหม
สัญญาณเตือนว่าหมดเก
เอียงไม่ได้เราเอียงดับเลย
บอ
ไม่ฝาท้าย
เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน
ได้แล้ว แล้ว
เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนครับ ไอ้ธงอย่าเพิ่งนะเองเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวให้เดินมานี่แหละ เติมตรงนี้เลย เดินมาเติมนี่ อู้ เจาะลงได้ลึกมากเลยครับพี่ไทย เออมา ฮะ เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน
ข้าว
<laughs> บอยปั่นน้ำมันหน่อยดิ เร็ว เร็ว ใช่
และสาเหตุที่ทำให้เครื่องวูบ
โอ้ยซื้อน้ำมันมา1,000นี่นอนเลยดิ
ไหน
โอ้น้ำมันไปขึ้นหลอดเลยซื้อมาเนี่ย
เห็นหรือเปล่าแว่นตา
ไม่เห็นเลย
หายเลย
ครับ เห็นไหม
เมื่อเช้ายังเห็นพี่ใส่เลย
ผมต้องเข้าไปในช่อง
ไม่ได้เอามา
เมื่อวานก็ยังเห็นใส่เลย
เมื่อวานใส่อยู่
ไปกับพี่ก็ยังใส่อยู่เลย
หายไปไหนวะ
พี่ยังใส่กลับบ้านอยู่เลย
แว่นตาหาย
เอ้า เอาไว้เหลามาแล้วบ่เนี่ย
มีผ้าป่ะ
เอามาแล้ว
แล้วชูอยู่นู่นเลยใช่ไหม
ครับ
ก็ จะเจอน้ำมันกันตัวไหน
เฮ้ยนี่เขายิ่ง
นี่
เจอน้ำมันกันตัวไหน
ผมเพิ่งดู TikTok หมอสุนินน่ะหมอสุนินยิ่งบอกว่าคนล้อเลียนเขาเยอะอยู่นะ
เออ
โอ้
นี่ใส่นี่เลยเห็นไหมอยู่ไหม
โอ้ <laughs> บอบบางแท้
อยู่ไหม ลองหมุนดูดิ ซีเมนต์เหล็กนั่นน่ะ
เป็นเหล็กเลยเหรอ
อยู่ไหมล่ะ
อ๋อพี่อย่าใส่แล้วดิผมร้อนเนี่ย
ไม่จะดูหลอดอยู่ตรงไหน
หลอดไม่มีหรอก
นี่
หลอดมันอยู่นี่ นี่มีหลอด
เสียงเหรออยุธยาเสียงเหรอเสียงบุเรนอเหรอ เดี๋ยว
กูว่าไม่อยู่อ่ะ
มันต้องมาหาอูด
ไม่อยู่อ่ะโยกเฉยเลยอ่ะ
อู้แต่มาหาอุด ใส่ไว้คืนเดียวอยู่เลย พรุ่งนี้เช้าแห้ง
เดี๋ยวเนี่ยอย่าเถียง ไปเร็วๆ
โอ้โยกเฉยเลยอ่ะ
โอ้
แปดเก้าแปดเก้า
อะไรหมดน้ำมันแล้ว
ซีเมนต์เหล็กไม่อยู่ อะไร
อะไรเนี่ยน้ำมันพันเดียวเอง
เอ็งหมุนดีๆหน่อยเดี๋ยวหมุนทีไรปังไอ้ปั๊มพังทุกทีเลยเนี่ย
โอ้ มันก็ใช้แต่ผมหมุนทุกครั้งเลยอ่ะ
หมุนนิ่มๆหน่อยดิ
ที่พม่าบ้านผมน้ำมันถูกกว่านี่
แข่งเป็นลูกลังเลยโอ้โห
ไหนตรงไหน
โน่นล่ะช่วงนู่นไปอ่ะไอ้นั่นก็บอกข้างหน้ามันดินเละก็ไม่เอาไปกองตั้งยอดไว้ก่อนล่ะ
เย
แล้วจะเอาดินแห้งดินแห้งไม่มีที่ยืนตักแล้วบอกผมต้องโกยทางให้รถหกล้อมันเข้าไปหาผมไม่ได้ว่ะ
้
เออ
โอ้ยอันนี้เปียกมาแล้วมั้ง
เปิดให้ถึงดินแข็งไงเจาะไปเรื่อยๆ
ก็นั่นแหละผมเปิดถึงดินแข็งนะมันต้องจะทางเราจะเข้าไปด้วยมาแล้วพยายามเอาดินแข็งไว้
ใช่
นะ
น่ะอย่างนี้เอาดินแข็งไล่มาเพราะนั่นเราเข้าไปเอาอีกอ่ะ
งานวะ
ครับ
แกบอกโอ้ยดินเปียกจังเลยอ่ะที่ทำไงได้อ่ะ
ไหลไหมน่ะ นี่ไหลไหมน่ะ
ไป
เรียบร้อยพังอีกแล้ว อุตส่าห์ใส่ซีเมนต์เหล็ก โอ้ไม่อยู่เว้ย
ต้องมาหาอุด
โอ้ย
ฮะ
มหาอุดมหาอุดผมบอกว่ามหาอุด
นี่มันเป็นเหล็กเหลวไอ้ที่มหาอุดที่ปั้นเป็นก้อนนะ
อันนั้นดีกว่าป่ะ
ดีกว่า
เออ น่าดีกว่า
ถ้าแห้งเนี่ยแข็งโป๊ก
เหรอ มันหมด เข้าใจไหมว่ามันหมด
ไม่หมดหรอก
มันช่วงไอ้นี่มันโยกด้วยนะโยกตาม
หมดแล้ว
พันเดียวมั้งนี่ใช้น้ำมันนี่
แอร์เย็นไหม
ไอเย็นไหมป๋า ไอเย็นแต่เพลงไม่เพราะเหรอ
เปิดร้อยหนึ่ง
กินน้ำก่อน กินน้ำกินท่าก่อน
พูดไปเนาะ
ความร้อนก็แค่80
บ่ไม่ร้อนใช่ไหม
รถมันก็ยังโหลดอยู่
เฮ้ยอะไรวะ
ดินมันแข็ง
เอาเหล็กงอไปโดนไฟมาเนี่ย
สงสัยพี่ไทยไปเหยียบหรือเปล่า
โอ้โหต้องผมเหยียบลงขนาดนั้นเหรอ
ทับขนาดนั้นเลยเหรอ
เออพี่มาแล้วก็ไม่ต่อไฟให้หน่อย
พูดอยู่เออเขาทำไฟกันหรือยัง
ยัง ต่อให้หน่อยเด้อ อ๋อครับต้มหมอความจมซะแล้ว มิดล้อเลย เดี๋ยวไปดูพี่ไทยก่อน พี่ไทยจะเปิดงานมายังไงครับ อู้ตรงนี้เจาะได้อย่างลึกเลยไหม โอ้พูดแล้ว หอดดินดานหมด โอ้ ดินดานเลยครับ โอ้แกเจาะลงไปลึกต้นนั้นนะ อ๋อแกจะเจาะลงลึก อ๋อเจาะให้มันมาชนตรงนี้ น่าจะใช่ มีโหลดอยู่ครับเจ้าวาเลนไทน์ครับความร้อนไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าเหมือนน้ำมันมาไม่เสมอ ตักเร็วใช้ได้เลยครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะถามเกว่าเกจะวางแผนยังไง โอ้โห ดิน อ๋อ ตรงนี้ ถามแกดูก่อน ตรงนี้เขาให้จงไว้เหรอ
อะ
ตรงนี้
ไม่
เขาให้จงไว้ป่ะ
ไม่ใช่ มันไม่มีที่จะตั้งไงผมไปช่วงทางไว้แล้วผมจะเอาไม้ถึงนี่ง่ายเขาจะตรงไหนก็ไม่รู้น่ะ
อ๋อ อ๋อ เอาให้เสมอนี่ใช่ไหม
อ่า
เจาะลึกเลย
ร้อยเท่ามาเลยอ่ะ
เสมอนี่
เพราะว่าเรามันเข้าไปเอามีที่ดินเปียกนะ
เนี่ยนี่มันเหยียบได้เด็พี่ไทย
ทีนั้นเหยียบได้มันถึงดินแข็งแล้วไง
อันนี้เอาไว้อย่างนี้ก่อนเด้อ
เนี่ยผมจะไว้เป็นทางเข้าไปหาตรงนู้นเลยไง นี่จอยแล้วมีไปเนี่ย
ผมว่าขึ้นไปอยู่บนนู้นได้แล้ว
ขึ้นไปมันดินเปียกผมขึ้นไปแล้วขึ้นไปต้องลงมา
ทำไมอ่ะ
นี่มันยังเป็นเล่อยู่เนี่ย
นี่มันเจอลูกรังแล้วเด้
นี่เจอแล้วนี่ขึ้นได้ข้างบนได้
เออ
แต่เอาดินนี่ไปเขาว่าข้างหน้ามันลื่นหน้างานลื่นอีกอะ
ไม่เป็นไร
อะไรก็ไม่รู้ผมบอกเอาทำไม ต้องเคี้ยวเองไงหน้างานนะ
เดี๋ ยววิ่งแค่วันนี้วันสุดท้ายก่อนปล่อยไว้ให้มันแห้งก่อน เดี๋ยวไปเก็บงานที่อื่นก่อนเนาะ
แล้วนะลูกพี่อะ
เดี๋ยว จะวิ่งแค่วันนี้ก่อนแล้วกัน ปล่อยให้มันแห้งก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บงาน ประมาณ 3-4 วันก็ นั่นนะ ไปก็ติด ยากครับ เสียเวลาเสียน้ำมันน้ำมันแพงด้วยนะ เดี๋ยวไปเก็บงานที่อื่นก่อน โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับผม นู่น ไอ้ธงติดอีกแล้ว
เรียบร้อยแล้วจอธง